คือวันนี้ ปกติก็ เราจะมาระลึกนึกถึงคุณครูเดิมๆ อย่างหลวงพ่อได้ศึกษาคุณครู สมัยพุทธกาลเราก็จะเห็นว่าลูกศิษย์ ก็จะทำเหมือนพวกเราแต่ว่าทำทุกวัน อย่างครูวิศวามิตรซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ ก็มาหวนระลึกนึกถึงตอนท้ายๆมาระลึกถึงก็ไปหาก็ท่านเสียชีวิตแล้วนี่ประการหนึ่ง ยกบุคคลมาเป็นบุคลาธิฐานทั้งสอง อีกคนหนึ่ง ก็เคารพ ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันทุกครั้ง ทุกครั้งที่รู้ว่า ครูอาจารย์ไปทางทิศไหน ก็จะนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น เช่นพระอัสสชิกับพระสารีบุตรอย่างเงี้ย วันนี้ทราบข่าวว่าพระสารีบุตรไปทางทิศตะวันออก ก็จะนอนหันศีรษะ ไปทางนู้นด้วยความเคารพอย่างยิ่ง และทุกครั้งที่ทราบข่าวว่าอยู่ทางทิศไหน อย่างนี้เป็นต้น ก็เลยอยากจะยกบุคคลทั้งสองเนี่ยมาเป็นบุคลาธิฐานให้พวกเราว่า พวกเรานั้นอาจ จะทำทุกวันเหมือนกันแต่ อาจจะไม่ปรากฏ ในสายตาบุคคลอื่น ก็จะรวมกันครั้งหนึ่งก็มาทำครั้งหนึ่ง วันครูวันนี้ อาตมา สมัยก่อนเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว สอบชุดครูปวส.สมัยรุ่นนานๆแล้วล่ะ รุ่นพวกที่เกษียณก่อน พอเป็นพระก็จบนักธรรมเอกสอบแล้วให้สอบได้ เรียกว่าชุดปวส.อาตมาไปสอบ ก็ วันพอสอบภาษาไทย วันนั้นเลยคิดยังไงไม่รู้อาตมาก็เลยมาดูว่าเอ๊ะ เรา เป็นนักเรียนทำไม เรามาดูวันครูสักหน่อย อาตมาก็มาดูว่าวันครูวันไหนอะไรยังไง หนึ่ง สองนี่ พอดูวันครูเสร็จ ก็หยุดแค่นั้นแหละ พอวันครูเขาบอกไปชุมวันนั้นตรงกับวันอาตมาเกิดพอดี จำได้ง่าย วันเกิดพอดีเลยวันครูที่เขาไปชุมกันตกลงกันอะไร มาก็อ่านประวัติอ่านประวัติอ่านประวัติมาก็ จำพอสายสาย ไปสอบก็ออกสองข้อ ออกตรงกับวันอย่างเงี้ย อีกข้อหนึ่งเขียนไทย แต่ออกเป็นเพลงชาติ เพลงชาติไทยเนี่ย อาตมามีสอบอยู่ทั้งครูทั้งอะไรทั้งหมดมีพระอยู่สองรูป อาตมาจำได้ว่ามีสองรูปมีหนึ่งกับเจ้าคณะอำเภอหลานซ้ายเนี่ย องค์หนึ่ง ปรากฏว่า ตอบ เลยจำได้บอกว่าวันครูก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้อ่านไว้แต่ว่าพอมาเขียนภาษาไทยเรื่องเพลงชาติเนี่ยเขียนตกไปคนหนึ่ง เขียนภาษาไทยไม่ได้เขียนตก ก็เลยว่ามันบางที ครูเคยสอนให้ท่องให้เรียนให้ศึกษาเนี่ยเราไม่ได้สะกด ตัวให้มันชัดเจนสะไอไม้มาลายสะไอไม้ม้วน สะไอมันตัวอยู่ใน ประเทศไทยนี่มันอยู่ในตมาเลยเขียนไม่ได้สังเกตตัวนี้นอกนั้นเขียนถูกหมด เขียนผิดตัวเดียว ก็เกือบจะได้เต็มหมดนั่นแหละแต่ว่า มัน ก็เพราะคุณครูเนี่ย ก็เลยระลึกนึกถึงว่าครูนี่ก็สำคัญ ท่านสอนท่านไปติวให้บอกว่าต้องดูนะ บางทีเนี่ยภาษาไทยจะออกอย่างนี้อย่างนี้ เราว่าโอ้ครูเนี่ยสำคัญควรระลึกนึกถึง นั้นเราก็มาดูบุคลาธิฐานบุคคลทั้งสอง บางทีก็ไม่ถึงปีหรอก คิดถึงทุกวันพวกเราก็อาจจะคิดถึงทุกวันเหมือนกันแหละเคารพนอบน้อมไหว้ครู นั้นครูนี่เป็น บุพจารย์ที่สำคัญที่สุด ถ้าเราควรยกย่อง เราควรจะ นอบน้อม เราควรจะแสดงความเคารพ ต่อท่าน อย่าคิดว่าท่าน บางทีก็ อาจจะคิดว่าท่าน อายุมากแล้ว บางทีก็ท่านเกษียณแล้วอะไรเนี่ย บางทีท่านชราภาพมากแล้วอะไรเนี่ยเราก็อาจจะไม่เคารพนับถือนอบน้อมเราต้องแสดงตนเสมอต้นเสมอปลาย วันครูอย่างนี้เราก็ต้องทำให้โดยเฉพาะพวกเราเนี่ย โดยวัฒนธรรมการ ใช้พระสงฆ์โดยพุทธศาสนามาเป็นหลักนี่เราคิดว่า ทำแล้วบุพาจารย์บุพาจารย์เหล่านั้นจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเราด้วย อย่างนี้เป็นต้น นั้นเราอย่ารอให้คนอื่นเขาทำให้ รุ่นพวกคุณครูทั้งหลายเนี่ยก็จะทำให้เรื่อย รุ่นต่อไปต่อไปเนี่ยไม่แน่ เหมือนพวกเราเนี่ยบางทีก็ไม่ได้จัดบางทีก็ได้จัดบางทีก็มีภัยธรรมชาติอย่างอื่น เช่นโรคระบาดอะไรต่างๆไม่สามารถจะจัดได้อะไรนี้ไม่สามารถจะได้รับส่วนบุญที่ลูกศิษย์ลูกหาสมทบไปให้ได้ เราต้องทำเอง เราต้องริเริ่มทำเอง ทำเรื่อยไม่ต้องถึงวันครูก็ได้ ทำทุกครั้งตื่นมาก็ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ บุพาจารย์ที่เคารพนับถือที่สั่งสอนที่เป็น อุปการะเรามาก่อน เราก็นึกระลึกนึกถึงก็ทำด้วยตัวเอง และก็ทำให้คนอื่นต่อไปฉะนั้นในวันนี้ ใน วาระที่พวกเราได้มาทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณครู ผู้มีอุปการะคุณแก่เราก่อนแล้ว เราก็ตอบแทนด้วยการทำบุญถวาย ภัตตาหารถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมในงานอาตมาภาพขออนุโมทนา กับคุณครูทุกๆท่าน จงมีอายุยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีผิวพรรณที่ผ่องใสไร้ตำหนิยังความชื่นบานหันษา แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพพบเห็น จงสุขกายสบายจิตในจันคิดเสริมกำลังจิตด้วยกายามั่งมีไม่รู้วาย ในทุกถิ่นสถานขอวรรณธรรมที่กล่าวมานี้ จงสำเร็จจงสำเร็จแก่คณะคุณครู ทุกคนทุกท่านขอเจริญพร โชคดีวันที่ 16 ทุกคนเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังใช้ผัด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา ติโย วิวาจันตุสัพ โค วินาสตุมาเตภวัตวัน รายโยสุขิ อายุโกภวะอภิวัน เลสนิจังวุตาปจายโนจัต โรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุ ภาลัง ชยันโตโพธิ
มูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย วิชยาสุชยมังคะเลอป